สวัสดีครับวันนี้เรามา ซื้อของมาฝากคุณภรรยา พอดีไปยังเส้นทันก็เราก็ว่าซื้อของมาฝากแน่ ก็เลยซื้อเสื้อมาฝากแต่ว่าเป็นเสื้อแบบไหน กลับมาเมืองกันพี่น้องป้าห้อง ไปย่างตลาดไม่ไปย่างตลาดไปย่างเส้นทันมาแต่ดอกพี่น้อง ไหนล่ะ นี่เหรอ เอาคุยคนอยู่นี่ บอสแพลวล่ะ แล้วแกก็มามั้งหรือยังไง กำลังมาประจำพี่น้องซื้อเสือมาฝากเล่าเลยที่ละนี่ เสือกันหนาว ฉันหนาฉันหนาฉันโผล่บ่ธรรมศาสตร์บ่
อย่ายิ้ม อย่ายิ้มครับอย่ายิ้ม
อ๋อ เที่ยวด่าล่ะฉันมากินไม่ได้เนาะ
มาไปครับ อันนี้มาหอดแล้วครับ
มาแล้วอยู่ข้างหลังฉัน
เอาว่าแมน
ที่เขาไป ทำไมเสื้อตัวนี้หล่อจัง ใช่ไหม เอ้าทำไมได้ใส่ เพื่อแดงแห่ โอ้สมมาอยู่ เสื้อลายนี่มีแต่ข่อยได้ใส่ประเทศไทยนี่ บอกใครเป็นคนใส่ได้พี่น้อง ใครใส่ก็หล่อเสื้อเพื่อนฟินแลนด์ แล้วเราก็มา ตอนนี้รอรอเรามาอยู่พี่น้อง เรื่องหูใจบอกนางของมันหน่อย มาแล้ว
มาไปครับ
เธอเกี่ยวอะไรสวนเด้อเธอทำอะไรสวนเด้อทำทำอะไรสวนเด้อ ตอนนี้เราก็อยู่ที่งานอะไรนะ เขาตะโลเหรอเขาตะโล
เขาตะโลพัทยาครับ
ใครที่แบบว่าอยู่ใกล้ก็รีบมาเด้อซื้อบัตรจองตั๋ว
วันนี้มาดูนะครับว่าบอสบิ๊กได้อะไรมาเซอร์ไพรส์บอสแพลวนะครับ บอสครับเมื่อไหร่สดกับบอสบิ๊กเท่านะครับ เอฟ ซี ถามหา อะไรนะ เอฟ ซี บอกว่าอยากเห็นบอสแพลวกับบอสบิ๊กนั่งไลฟ์สดด้วยกันมาสนะ
เอามวยเนี่ยเอามวยให้หน่อยจ้า
มองอะไรบ้าง
ที่เก็บดีมากมากจริง
สวัสดีผู้ชม สี่พัน ท่านนะครับ
รีบมาเด้อฝ่ากมาเด้อพี่น้องเด้อ เสือฝาก
บอสแพลวทำไมหน้าบูดจังมาสนะ
ฮะ
บอสแพลวทำไมหน้าบูดจัง
เขาไปถ่ายเอ็มบีมาค่ะวันนี้
แล้วเมื่อยครับพี่น้องแล้วเมื่อย
มาถ่ายต่ออยู่นี่
เอาบอก
ถ่าย แล้วทีนี้ฉากนะ ซื้อมาให้เมียเหรอคะ
ใช่ค่ะ เพราะเมียชอบหนาวไก็ซื้อมาให้ไง สวยมาก วันนี้ติดเครื่องกี่โมงนี่
เสื้อเหรอ ฮะ
อันนี้เสื้อพ่อแต่ว่าแม่ก็ใส่ได้ไหม
เสื้อแห้ง
คือบอก
ซื้อมาให้คนละตัว
เลิกกี่โมงอ่ะ
แล้วทำก่อนเหรอ
อ๋อ ตีหนึ่งเหรอ วันนี้มีงานรับวันนี้มีรับเชิญสองเวทีนี่
น่ารักมากๆอะไรนะ
มีรับเชิญสองเวทีใช่ไหม
อ๋อ
เวทีสองอยู่ไหน
ศิลปินอีสาน
ขอหลับรอก็แล้วกัน นอนหลับรอ
ก็ศิลปินบอสอยู่นอกในเมื่อกี้นี่ พาเขาไปถ่ายเอ็มวีเลยประกอบไปเบิ่ง
ไปศิลปินอีสานได้เหรอครับ
แต่ว่าช่วงนี้ไปคืนเครื่อง ช่วงนี้ออกไปก่อนบอก
แม่ ไปหอดพุ่นพอดีเสาร์พอดี
แมน
ก็สิว่าได้นั่นก็พอดีล่ะ
อ๋อมีอย่างว่าคืออยากคืออยากกินอันนั้นเนาะปีกป่าอุ้ย อะไร จริงเหรอพ่อ
ดูสื่อกับเสียเงินมือนี่ ห้าร้อยจริงกว่าเดิม ไม่ได้ตกเด้อ ห้าทำหัว
เพราะว่าแบตมันเสื่อมแล้วไง
เสื่อมตรงไหนอ่ะ
แบตมันเสื่อม
ก็ไม่พ่อใช้
ได้ พ่อไม่ซื้อเองนะมาด้วยอ่ะ เคสไม่มีเหรอเคส
ไม่ซื้อเอง เพราะว่าเคสที่เลือกมาก็เป็นการ์ตูนนะก็เป็นการ์ตูนนะ
พ่อบิ๊กซื้อเซอร์ไพรส์เมียค่ะทุกคน ผัวซื้อ ไอโฟน สิบห้า ห้าร้อยจริงให้ค่ะ จบไหม
บ่ได้ซื้อเด้บ่ได้ซื้อไผ่เด้เราบอกว่าซื้อต้องมาฝากแนวสั่น หรือว่าบ่เลย บ่เลยไม่ได้ยีที่เรื่องไหน
ไม่ใช่ แบตมันเสื่อม
ผู้หญิงเสื่อม
เพราะมันอยากได้ใหม่ไง
น่ารักมากเลยนะครับ
ขอแต่งหน้าก่อนแล้วกัน
ครับ
โอ้ยได้ใช้ ไอโฟน สิบห้าแล้ว
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับบอส
พอรู้สึกก็ดีใจที่อย่างน้อยๆล่ะเราแค่พิมพ์ไปแบบ เล่นๆเผื่อได้มันก็ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเดี๋ยวพี่น้อง
เราจะได้รู้ไงว่าผัวรักเราจริงหรือเปล่า
<laughs>
เมื่อกี้นี่ว่าได้ว่าได้ไลฟ์สดเลยปะ
ไม่ได้เลย
จ้า
เนี่ยจะบอกหรือเปล่าเนี่ยโป้จะบอกแปลกๆบอก
ก็ไม่โป๊นะก็เข้าใจว่าไลฟ์สด
เออไม่โป้เลยไหม เราผ่านอยู่ไม่โป้
แอน กระเล็ด
เพราะฉันบอกว่าเออทำได้อะไรส่วนห้องสิ
กระเล็ดต้องทาแกงอ่านคอมเมนต์ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวบอสจะไปแต่งหน้าแล้วนะคร
สีไทเทเนียมั
บ
สีอะไรไม่รู้ มันมีแค่สองสีแค่มันมาเพิ่มมันมาสีเนี่ยก็ ผู้หญิงน่าจะชอบสี